การ์ตูนช่อง PJ ครับ ตอนคุณครูเช็คชื่อ EP 18
ขอโทษด้วยนักเรียน ครูมาสายไปหน่อย เรามาเริ่มเช็คชื่อกันเลยดีกว่า คนแรกเด็กหญิงองุ่น
มาค่ะ
เด็กหญิงไอรีน
มาค่ะ
เด็กหญิงใบตอง
มาค่ะ
เด็กชายไม้ ยังไม่มาครับ เด็กชายสแตม มาครับ เด็กหญิงซันเดย์
มาค่ะ
เด็กหญิงพุทธดี
สบายดี
เด็กหญิงนามิ
อยู่นี่ค่ะครู
เด็กชายบอส ครับ เด็กหญิงไออัน
มาค่ะ
เด็กหญิงรอละลัน
มาค่ะ
เด็กชายณัฐชัย สบายดี เจอกันใหม่ EP 19 ใครยังไม่มีชื่อพิมพ์มาได้เลยครับ